พาอัปเดตบ้านแบบใหม่ Mini BarN บ้านโมเดิร์นสไตล์มินิมอลพร้อมทีคอร์ดที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมเราไปชมกันเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ฟันจะพามาอัปเดตบ้านแบบใหม่บ้านแบบ Mini BarN ของเรานะคะ เป็นแปลงมุมแปลงสวยของเราและเป็นแปลงที่ใหญ่ที่สุดเลยค่ะ แปลงนี้เรากำลังจะตกแต่งเป็นบ้านตัวอย่างนะคะ เป็นแปลงที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ตอนนี้การก่อสร้างดำเนินการก่อสร้างไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ จะเหลือในส่วนของงานเก็บสีและงานต่อเติมอีกนิดหน่อยเท่านั้นเอง แล้วก็จะเสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันเลยค่ะ ว่าข้างในจะเป็นยังไงนะคะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาในสู่โซนด้านในนะคะ ตรงโซนนี้จะเป็นโซนของห้องรับแขกนะคะ แล้วก็จะเชื่อมต่อกับโซนครัวด้านนอกที่เราจัดไว้ให้นะคะ ส่วนตรงนั้นตรงนี้ก็จะเป็นโซนของเคาน์เตอร์บาร์นะคะ ซึ่งเราจะเน้นเป็นโทนสีเทาให้นะคะ และทางด้านนี้ก็จะเชื่อมต่อกับช่องเปิดที่จะเชื่อมต่อไปโซนสวนพื้นที่ด้านข้างค่ะ ตรงนี้เราจะเว้นที่ว่างไว้ให้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะทำเป็นบ้านตัวอย่างเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันค่ะว่าพื้นที่ด้านตรงนี้เราจะต่อเติมเป็นอะไรกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ เราก็เริ่มจัดเตรียมที่จะเป็นมีโต๊ะทานข้าวมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งให้ดูค่ะว่า หลังจากที่เราตกแต่งเสร็จแล้ว ห้องรับแขกห้องนี้จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง แล้วมีความน่ารักมากน้อยเพียงไหนค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราไปชมที่โซนห้องนอนกันนะคะ พอมาทางโซนห้องนอนค่ะ ทางด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องนอนใหญ่ค่ะ อันนี้เราก็เตรียมเฟอร์นิเจอร์ไว้เกือบครบแล้วนะคะ เดี๋ยวรอน้องๆมาตกแต่งและจัดอีกสักนิดหน่อยค่ะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห้องนอนใหญ่ของเรา ห้องนอนใหญ่ของเราเราก็จะแยกโซนให้เป็นสัดส่วนเลยนะคะ ว่าเป็นโซนของห้องนอน และอันนี้จะเป็นโซนของห้องแต่งตัวค่ะ แล้วพอถัดมาด้านนี้ก็จะเป็นโซนของห้องน้ำที่อยู่ในห้องนอนในตัวเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพอถัดไปนะคะ ก็จะเป็นโซนของห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องค่ะ และก่อนจะถึงห้องนอนเล็กก็จะมีห้องน้ำแยกไว้ให้อีกหนึ่งห้องนะคะ คือตรงนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำเล็กของเรานะคะ ที่จะใช้รวมระหว่างห้องนอนเล็กและก็ห้องรับแขกค่ะ ส่วนห้องนอนเล็กของเราห้องนี้ก็ไม่ได้เล็กนะคะ จะมีความกว้างและน่ารักมากๆเลยค่ะ ตอนนี้เฟอร์นิเจอร์ต่างๆ ก็เริ่มจากเอามาลงและมาตกแต่งแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันอีกทีตอนเสร็จค่ะว่าออกมาแล้วจะน่ารักเป็นแบบไหนนะคะสำหรับบ้าน Mini BarN ของเราค่ะ ค่ะและสำหรับแบบบ้าน Mini BarN นะคะ จะมีเพียง ห้า ยูนิตพิเศษเท่านั้นค่ะ ท่านใดสนใจจะเข้ามาเลือกชมแปลงสวยและจองก่อนคนอื่นก็สามารถเข้ามาชมที่โครงการสิรัญญาโคมี่นิคมได้เลยนะคะ เปิดตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งค่ะ